ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูการปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บบัญชี การตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึงค่ะ
การตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึง เป็นฟังก์ชันที่กำหนดให้ไม่สามารถป้อน แก้ไข หรือลบรายการเอกสารสินค้าคงคลังก่อนวันที่ที่กำหนดได้ แต่จะสามารถเรียกดูรายการเอกสารได้เพียงเท่านั้นค่ะ โดยสามารถกำหนดวันจำกัดการเข้าถึง ให้เป็นวันที่ที่ต้องการได้โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่า สามารถเลือกจำกัดวันที่คงที่ หรือวันที่ยืดหยุ่นได้ค่ะ ซึ่งการตั้งค่าแบบวันที่คงที่ จะเป็นการกำหนดวันที่เฉพาะ ตัวอย่างเช่น กำหนดเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ก็จะหมายความว่าจะไม่สามารถสร้าง แก้ไข หรือลบเอกสารก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ได้ แต่จะสามารถสร้าง แก้ไข หรือลบเอกสารหลังจากวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ได้เท่านั้นค่ะ
ทีนี้เราจะลองไปสร้างใบแจ้งหนี้การขายดูค่ะ โดยระบุวันที่เป็น 1 ตุลาคม 2567 ก็จะสามารถบันทึกเอกสารดังกล่าวได้ตามปกติ แต่ถ้าหากลองเปลี่ยนวันที่บนเอกสารเป็นก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จะไม่สามารถบันทึกใบสำคัญได้ เนื่องจากติดการตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึงค่ะ
ลำดับต่อมา หากเลือกตั้งค่าเป็นถูกจำกัดโดยวันที่ที่ยืดหยุ่น ซึ่งจะทำให้วันจำกัดการเข้าถึง ถูกตั้งค่าเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติตามช่วงของวันที่ตั้งค่าค่ะ ตัวอย่างเช่น หากต้องการให้จำกัดให้ไม่สามารถคีย์เอกสารย้อนหลังได้ โดยสร้างได้เฉพาะเอกสารของวันนี้เป็นต้นไปเท่านั้น ก็สามารถตั้งค่าจุดเริ่มวันเข้าถึงเป็น 0 วัน และตั้งค่าจุดเปลี่ยนเป็นทุกวันค่ะ หรือถ้าหากต้องการให้คีย์เอกสารได้เฉพาะของเดือนนี้เท่านั้น โดยมีจุดเปลี่ยนทุกๆวันที่ 1 ของเดือน ก็สามารถตั้งค่าจุดเริ่มวันเข้าถึงเป็น 0 วัน และตั้งค่าจุดเปลี่ยนเป็นทุกเดือน แล้วเลือกวันที่เป็นวันที่ 1 ได้เลยค่ะ และนอกเหนือจากการตั้งค่าข้างต้น ยังสามารถตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึงให้แตกต่างกันตามแต่ละผู้ใช้ และตามแต่ละเมนู ผ่านการตั้งค่าเงื่อนไขข้อยกเว้นตามมาตรฐานค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่มตั้งค่า ให้สร้างเงื่อนไขขึ้นมา โดยคลิกที่ปุ่มสร้างด้านล่าง ตั้งชื่อเงื่อนไข แล้วเลือกรายการเงื่อนไขเป็น ID จากนั้นเลือก ID ที่ต้องการตั้งค่า แล้วตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึงให้กับเงื่อนไขนี้ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าวันจำกัดการเข้าถึงของระบบ ECOUNT ค่ะ